ลูกชายผมน้อยใจคุณมาก หลังจากที่คุณไปเที่ยวและไปทำงานมาที่เกาะสมุย
ขอเคลียร์เลยในคลิปนี้คลิปเดียวแล้วเดี๋ยวดู react กันแล้วต่อจากนี้ไปไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องเคลียร์กันแล้วนะจบ
ครับ ใช่
เออ
ขอจบในคลิปนี้ได้ไหมพาแฟนน่ะแฟนเก่าสมัยเรียนคุณมาสองคนน่ะ
เออ
อ่า
คุณบอกผมก่อนผมก็ไม่ว่าผมว่าปะล่ะผมไม่ว่าแต่ที่พากิ๊กเก่ามาขึ้นรถอ่ะไม่บอกผมก่อน
ครับ อ่า อ่า
ในช่วงที่เราโสดเราสามารถคุยกับใครก็ได้
อืม
ถูกไหมจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราเจอคนเนี้ยที่เรารู้สึกว่าโอเค
ครับ
คนนี้มันคุยกับเรารู้เรื่องว่ะคนนี้เป็นคนที่เราอยากคุยเยอะที่สุด
อืม อืม
จะเป็นแบบนั้น
อืม
เออนั่นแหละ
วันนั้นอ่ะเห็นพี่นิกกี้ครั้งแรก ในผับ ที่มันเล่าให้ฟังว่าหนูว่าไปจับแก้มมันเนี่ยมันแบบคิดไปตุไปตะเลยเราในฐานะผู้หญิงอะเราคิดยังไง
เดี๋ยวโกรธไปเนี่ย
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธนะคุณนิกกี้คุณจะโกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธกูบอกไม่โกรธไง กูไม่โกรธไง
เมื่อโกรธอะไร
ไม่โกรธแล้วต่อจากนี้ไปไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องเคลียร์กันแล้วนะจบ
ใช่
เออ
ขอจบในคลิปนี้ได้ไหม
เออ
อ่ะมีเรื่องอะไรโอเค
อ่า
ว่ามา
ไม่ใช่คือเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนคือจริงๆแล้วนะถ้าเขาขึ้นไปสู่จุดแม็กของอารมณ์ร้อนเขานะไม่ใช่ทุกคนจะทนเขาได้หนูมั่นใจมากแน่นอน
ว่ามา ครับ ครับ
ว่าเพื่อนหนูที่มีความเป็นชะนีมันก็จะอีกแบบ
อืม
แต่หนูรู้สึกว่าพื้นฐานหนูหนูจะคิดว่าถ้าไม่เหนือบาฝ่าแรงอะ
อืม อืม
หนูจะไม่งอนเป็นพื้นฐานหนูอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
และไอ้ที่หนูลืมสมุยเนี่ยนะพี่นิกกี้หนูรู้ว่าพื้นฐานอะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับคนเยอะแยะ
ถูกต้อง
ไม่ชอบคุยกับคนไม่รู้จัก
ถูกต้อง
ทริปที่หนูไปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ก้อยนัตตี้ดรีมมันมีคนอื่นที่เขาไม่รู้จักด้วย
ครับ
หนึ่งสองสามซึ่งหนูคิดเอาเองซึ่งอันนี้ไม่ดีนะคะ
อ่า อ่าเขายอมรับเขายอมรับอ่ะ
หนูคิดเอาเองว่าหนูคิดเอาเองว่าเขาไม่ไปแน่นอน
อืม
ถึงหนูชวนยังไงเขาก็ไม่ไปเพราะมันเป็นทริปที่ที่เขาไม่จอย
ครับ ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหนูคือเอองั้นค่อยบอกแล้วกันเพราะคงไม่ไป แต่ด้วยความช่วยของหนูหนูก็คือหนูก็ใช้ชีวิตไปหนึ่งสองสามแล้วอยู่ดีอ่ะหนูจะไปอีกสองวันหนูก็เลยนึกขึ้นว่าแต่ขอพูดอย่างหนึ่งใน
อืม
อ่า
ชีวิตก้อย
อ่า
ก้อยไม่เคยเห็นพี่นิกกี้ร้องไห้มาก่อนนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ก้อยเห็น
ว่าแต่แล้ว
นิกกี้ณฉัตรร้องไห้
ร้องไห้กับ
ไม่ร้องไม่ร้องไอ้เหี้ยไม่ร้อง
และไม่ได้ร้องธรรมดาร้องแบบตัวโยก
ไม่ใช่ร้องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ร้องไม่เลย
และโนรู้เปล่าแต่ก้อยรู้สึกว่านั่นคือความผิดสูงสุดของก้อยจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่ก้อยยกมือขึ้นมาแล้วไหว้เขาที่ตัก
ไม่ไม่ที่ผมร้องคือผมร้องว่าคุณก้อยคุณต้องเข้าใจผมนะแล้วคุณ
เสียใจ
ครับ
อย่าใช้อารมณ์กับผม
เออ
ผมเป็นคนที่คุยได้ทุกอย่าง
ครับ
ผมหึงก็จริงแต่ผมไม่ห้ามคุณ
อ่า
แล้วสิ่งที่ผมให้เกียรติคุณน่ะคุณก็คุณก็ต้องเห็นด้วยว่าอย่าทำให้สิ่งที่ผมทำมันไร้ค่า
ครับ
แค่นั้นเองก้อยก็น่ารักมากเขาก็บอกกับผมแล้วว่าเออเล่นกับผู้หญิงก็เล่นเลยเต็มที่เลยหรือเขาไปเล่นกับคิวเทผมไม่โกรธ
อืม ใช่ ไม่ได้มาบอกว่าน้องก้อยผิดหรือนิกกี้ผิดสุดท้ายแล้วก็บอกว่ามันเป็นการปรับความเข้าใจกัน
อ่า
แต่
พอปรับความเข้าใจกันแค่นั้นเอง
และ FC ก็ไม่ต้องดราม่านะครับเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งช่องผมและช่องก้อยนั้นเราคุยกันหมดแล้ว
ครับ ถูกต้อง
คุยกันหมดแล้วนะ
แล้วก็ว่าสิ่งสำคัญมากของการแบบว่าคุยกันหรืออยู่ด้วยกันต้องแบบซื่อตรง
อื
กล้าพูดความจริง
ม